สวัสดีครับ เปิดกล่องของสะสม วันนี้จะมาเปิดอะไรครับ GX 04S UFO เกรนไดเซอร์ นะครับ เป็นของbandaiเช่นเคยนะครับ เป็น SOC เหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับ กล่องใหญ่มากครับ แล้วก็หนักด้วย ดูนะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวมาค่อยๆดูกันนะครับ กล่องใหญ่ อุปกรณ์มาเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะครับ นะครับ ด้านหน้าครับ เห็นกันถนัดไหม นี่ครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านข้างก่อนครับ นี่นะครับ ด้านหลังครับ กล่องใหญ่มาก ด้านข้างอีกด้าน เอาละครับ ทีนี้เรามาชมของในกล่องกันนะครับ มีอะไรมาให้บ้างนะครับ กล่องนะครับ สองกล่องนะครับ นี่มีหมดแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ มาดูกันที่คู่มือที่ให้มาครับ ที่มาแถมให้มานะครับ อยู่ในกล่องนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับ มาดูคู่มือกันก่อนนะครับ สักครู่ครับ แบบเป็นเล่มนะครับ นี่ครับ GX04 UFO มันมีแผ่นพับนะครับ เป็นแผ่นพับมาให้ อย่าง แผ่นพับอันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมของ GX04 นะฮะ มันคือ GX04X ก็คืออุปกรณ์เสริมเป็น ตัวยาน ใต้น้ำแล้วก็ใช้เหาะ นะครับ แต่ GX04S เนี่ย มันก็จะรวม อุปกรณ์เสริมพวกนี้ เอาไว้ในกล่องหมดแล้วนะครับ คือตอนแรกเองbandai ทำ GX04 ธรรมดาออกมา ก็จะมีแค่ ตัว ยาน ตัวเขาเรียกอะไรฮะตัวจานบินนะฮะตัวจานบินเฉยๆมาให้แต่ไม่มีอุปกรณ์เสริม ไอตัว สำหรับ ตัวเป็นตัวสว่านตัวนี้ แล้วก็ตัว ยานใต้น้ำตัวนี้นะครับ ก็จะมีเฉพาะ เป็นตัวจานบินเฉยๆสีขาวๆเดี๋ยวเราเข้ามาดูในกล่องดีกว่านะครับ จะได้อธิบายอ๋อเดี๋ยว นี่นะฮะ GX04 ธรรมดาเนี่ย ก็จะมีจานบินตัวนี้ แล้วก็ตัวเกรนไดเซอร์ตัวนี้นะครับ แต่จะไม่มี ไอ้สองอันนี้สองยานสองลำนี้ นะครับ ยานสองลำนี้ก็มีแบบ ขายแยกออกไปก็คือ เป็น GX04X เนี่ยนะ พอเข้าใจไหมฮะ เอาละครับนี่มาดูคู่มือนะฮะ ตอนแรกbandaiทำออกมาก็คือเป็น ตัวเกรนไดเซอร์ GX04 ธรรมดาก็คือจะมี ตัวหุ่นนะฮะแล้วก็ตัวจานบินตัวนี้ นะครับ แต่ตัวนี้กล่องนี้เป็น GX04S ก็จะมี ยาน2ลำ รวมอยู่ในกล่องเดียวก็เป็น GX04S เรามาเริ่มดูทีละหน้าเลยดีกว่านะครับ นี่นะครับ ก็เป็นหน้าแรกก็เป็นขาวดำนะหน้าแรกก็เป็นขาวดำนะ Zone of Chogokin Grendizer นะมันชื่อ Grendizer นะตัวนี้ เป็นหุ่นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมได้ดูการ์ตูน ตอนสมัยเด็กๆนะครับ ก็มีความรู้สึกว่ามันเท่ฮะ แต่สมัยก่อนอย่างที่ว่านะมันยังไม่มีของเล่นออกมามากมาย จนมายุคหลังๆเนี่ย ถึงได้มีของเล่นออกมาและทำได้สเกล แล้วก็วัสดุที่ใช้ทำแล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆมันดูสมจริงสมส่วนอะไรทำนองนี้นะครับ นะครับเป็นอุปกรณ์อ๋อแต่ คู่มือของเกรนไดเซอร์นี่จะเป็นขาวดำ สักครึ่งหนึ่งแล้วนะมีหน้าสีฮะตรงกลางนี่นะเป็นตัวหุ่นนะฮะ เกรนไดเซอร์ นะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ เกรนไดเซอร์นี่เป็นการ์ตูนหลังหุ่นยนต์ Z นะครับ ที่เคยได้รีวิวไปแล้วนะครับ GX01R นั่นนะฮะ ตัวนี้จะเป็นการ์ตูน หลังเกรนไดเซอร์ ตอนเด็กๆบอกได้เลยว่า ทั้งตัวหุ่นทั้งตัวยาน มันสวยมันแบบ มันคิดได้ยังไงนะคนเขียนการ์ตูน ก็ยอมรับเลยนี่ฮะตัวจานบินของ UFO เกรนไดเซอร์นะนี่ฮะ นี่นะครับ เอาละครับคู่มือ ผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดู